สวัสดีครับ ก่อนอื่นนะฮะผมขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวหม่อมน้อยด้วยนะฮะบอกเลยครับว่าใจหายครับ ตอนนี้เป็นเวลาเที่ยงคืน 35 แต่ช่วงประมาณ 5 ทุ่มครึ่งประมาณนั้นฮะมีข่าวออกมาว่าหม่อมน้อยเสียแล้ว ซึ่งเป็นช่วงที่ผมเพิ่งทำสคริปต์รีวิวอันนี้เสร็จเราเตรียมที่จะอัดคลิปแล้ว ในช่วงที่ผมทำสคริปต์นะครับเราก็ไปเจอข่าวหม่อมน้อยว่าช่วงนี้แกป่วย แล้วก็เข้าไปดูแล้วก็ไม่ได้คิดอะไรฮะพอเข้า Facebook ครับเลื่อนฟีดมาเจอข่าวแกเสียแล้วผมรู้สึกใจหายมากๆ ก็ขอแสดงความเสียใจนะครับ ก็ขอให้หม่อมน้อยไป สู่สุคตินะครับ ไปอยู่ในภพภูมิที่ดีนะฮะ Six Characters นะครับ มายาพิศวง ผมขอนิยามเรื่องนี้ว่ามันเป็นรสชาติที่แปลกใหม่ เป็นอะไรที่ไม่ได้เสพง่ายนัก แต่ผมโคตรชอบมันเลย แรกๆเราอาจจะไม่คุ้นชินกับท่าทีการเล่าแบบนี้ การใช้สไตล์ผสมผสานระหว่างศาสตร์สองแขนงมารวมกัน ซึ่งก็ทำเรา งงๆ จับต้นชนปลายไม่ถูกนะครับ แต่พอไปเรื่อยๆ เฮ้ย มันดีมันเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆอะ Six Characters นะครับ เป็นบทประพันธ์ที่มีอายุ100กว่าปีแล้ว เป็นของคุณลุยจิ ปิรันเดโลนะครับ ชาวอิตาลี ซึ่ง Six Characters นะครับ เป็นวรรณกรรมที่ได้รางวัลโนเบลเลยนะ ผมยอมรับโดยตรงครับ ผมไม่อ่านวรรณกรรมเลย และผมก็ไม่รู้จักคุณลุยจิอะไรมาก่อนด้วย คือเราไม่มีพื้นอะไรเกี่ยวกับเรื่องนี้มาเลย ละครเวทีที่เขานิยมเอาเรื่องนี้ไปทำผมก็ไม่เคยดู ผมไปดูแบบ blank ไม่รู้เรื่องเลย เราแค่ไปดูสกู๊ปเบื้องลึกเบื้องหลัง fact น่ารู้เกี่ยวกับหนังเรื่องนี้มาแค่นั้นว่าเขาทำจากบทประพันธ์นี้นะ มีความผสมผสานระหว่างภาพยนตร์ แล้วก็ละครเวทีเราทราบแค่นั้นเลย มันเป็นหนังที่รสชาติแปลกใหม่มากๆนะครับสำหรับหนังไทย ผมไม่แน่ใจมันเคยมีหนังก่อนหน้านั้นที่ทำสไตล์นี้หรือเปล่านะฮะ ถ้าพูดกันง่ายๆครับ มันคือละครเวทีที่ใช้การถ่ายทำแบบภาพยนตร์ วิธีการแสดงอะไรต่างๆนะครับ ก็เป็นแบบละครเวทีหมดเลย การแสดงที่ over acting มากๆ เล่นใหญ่มากๆ ทุกอารมณ์ที่ตัวละครรู้สึกนะครับ มันจะไปสุดหมดทุกทางเลย ซึ่งช่วงแรกๆครับ เรารู้สึกว่าเราไม่คุ้นชินเลย เพราะว่าถ้ามันเป็นหนังพอไปแสดงแบบละครเวทีมันจะดูโอเวอร์ดูไม่สมจริงทันที แต่ผมก็มานึกได้ครับว่าเขาต้องการเล่าแบบละครเวทีเอามาผสมผสานกัน เราก็เลย get ในจุดนี้ ก็เลยสามารถดูได้บันเทิงขึ้นเข้าใจขึ้น สิ่งแรกที่ต้องชมนะครับ งานภาพดีมากๆ องค์ประกอบศิลป์ดีจัดๆการ grading การจัดไฟ การเซตฉาก เทคนิคการถ่ายทำนะครับ เรื่องนี้นะครับได้ผู้กำกับภาพเป็นคุณสยมภูมุกดีพร้อมนะฮะเขาเป็นผู้กำกับภาพคู่บุญของพี่เจยอภิชาติพงศ์นะฮะและเขาก็ทำหนังต่างประเทศ ล่าสุดก็คือ 13 Life เป็นคนที่ ฝีมือไปไกลระดับอินเตอร์ฮะแล้วก็ค่อนข้างมีชื่อเสียงมากๆในวงการหนังไทย พอเราได้ดูตัวหนังนะครับ ได้เสพงานภาพ ทุกๆอย่างมันออกมาดีมากๆเลย ก็ขอชมในทุกทีมที่เกี่ยวข้องกับงานภาพเลยนะฮะ prop ฉากทุกๆอย่าง costume ด้วย costume เป็นสิ่งที่ผมอยากจะชมมากๆนะฮะชุดนักแสดงในเรื่องอ่ะดูดีแล้วก็สวยมากๆ โดยเฉพาะชุดคุณแพนเค้กใส่แล้วเธอดูเซ็กซี่เธอดูมีเสน่ห์มากๆ แล้วก็มาข้อต่อไปนะครับ การแสดงของเรื่องนี้คือดีมากๆ เราจะเห็นนะครับว่าเรื่องนี้เต็มไปด้วยนักแสดงมากฝีมือหลายคน ทุกคนแสดงได้ดีหมดครับ บางคนก็แสดงได้ตามมาตรฐานของเขา แล้วก็มีบางคนครับที่ outstanding มากๆ เรา amazing กับการแสดงเขามากๆ นั่นก็คือคุณแพนเค้กฮะ ผมยกให้เขาเป็น MVP ของหนังเรื่องนี้เลย เราไม่คิดว่าคุณแพนเค้กจะสามารถมาเล่นบทอะไรพวกนี้ได้ แล้วเล่นได้ดีเล่นได้ถึงมากๆด้วย คุณแพนเค้กเล่นเป็นอมราครับ โสเภณีชั้นสูง เธอเล่นได้ใหญ่ตามสไตล์ของละครเวที ซึ่งทำออกมาได้ดีมากๆ เราติดภาพกับคุณแพนเค้กในนางเอกเรียบร้อยนะฮะ นางเอกดราม่าก็อาจจะมีแบบเล่น comedy บ้างอะไรเล็กน้อย อย่างในเรื่อง Voice นะครับ ซีรีส์ Voice ที่ทาง True เอามารีเมค เรื่องนี้ก็คือดราม่าจัดๆแล้วก็เล่นดีมากๆเช่นกัน แต่เราไม่เคยเห็นแง่มุมนี้ของคุณแพนเค้กฮะว่าเขาสามารถเล่นบทแบบดูร้ายๆหน่อย มีความเซ็กซี่ มีความเป็นดาวยั่ว และเขาทำได้ดีมากๆครับ เล่นถึง เล่นได้ดีกว่าที่เราจะคิดไว้ คือตอนแรกเราไม่ได้คาดหวังเลยฮะ Six Characters นะครับ ผมยอมรับเลยมันเป็นบทประพันธ์ที่ dark มากๆ มันหดหู่ โหดร้าย มันใจร้ายกับคนดูสุดๆ ซึ่งก็ไม่แปลกครับ เพราะว่ามันเน้นความ real ความเป็นมนุษย์จริงๆอ่ะ มันก็มักจะเป็นอย่างนี้แหละ แต่เป็นเรื่องที่ผมพอเดาทางได้ในบางช่วงนะครับ แต่บางช่วงเราก็เดาไม่ออกจริงๆ ตัวหนังนะครับค่อนข้างจะยาวพอสมควรเลย 127 นาที แต่เป็น 127 นาทีที่ไม่ได้น่าเบื่อนะครับ ถึงจะมันจะมีช่วงเหนื่อยบ้างนิดนึง แต่ว่า mood and tone ส่วนใหญ่เรื่องนี้มันสร้างอารมณ์กับคนดูให้ลุ้นระทึกตาม อยากรู้ว่า สุดท้ายแล้วอ่ะไอตัวละครแปลกหน้าที่เข้ามาในโรงถ่ายละครอ่ะเป็นใคร เราจะรู้สึกว่าเราโฟกัสกับจุดนี้เราลุ้นไปตาม ว่าสุดท้ายแล้วมันจะจบยังไง แต่ก็ไม่ได้ดูยากจนถึงขั้นปวดหัว หรือว่าเป็นตัวเองเฉพาะตัวจัดๆถึงขั้นหนังพี่เจ้ยหนังอินดี้อันนี้คือมันซับซ้อนนะ แต่มันยังดูรู้เรื่องหนังค่อยๆเฉลยปมของแต่ตัวละครไปเรื่อยๆนะครับบวกกับการแสดงของนักแสดงนะครับในการที่เล่นดีมากๆ ส่งอารมณ์ได้แบบสุดจะจัดมันเลยเป็นอีกองค์ประกอบหนึ่งครับที่ทำให้เราไม่รู้สึกเบื่อ Six Characters นะครับเป็นหนังที่เสียดสีวงการภาพยนตร์แบบตรงๆเลย การบิดเบือนจากบทประพันธ์จริงนะครับเพื่อให้หนังมันดูได้เพื่อความบันเทิง การเปลี่ยนแปลงความจริงอะไรบางอย่าง เพื่อให้มันสามารถฉายเป็นหนังได้ ปัญหาครอบครัวฮะซึ่งเป็นประเด็นหลักๆ ประเด็นใหญ่ของเรื่องนี้เลย แล้วก็มีเรื่องประเด็นของความรักมาเกี่ยวข้องด้วย ยิ่งดูไปมันเริ่มจริงขึ้นเรื่อยๆ จนมันโหดร้ายกับคนดูมากๆ แต่ต้องเตือนก่อนนะครับ หนังเรื่องนี้ไม่ใช่หนังที่ดูง่ายขนาดนั้น มันเป็นรสชาติที่แปลกใหม่ ถ้าคุณเป็นคนที่อ่านนิยาย อ่านวรรณกรรม หรือคุณรู้จักวรรณกรรมเรื่องนี้อยู่แล้วอะผมว่าไม่ใช่เรื่องยากที่คุณจะดูหนังเรื่องนี้ หรือใครที่เป็นสายละครเวที คุณชอบการ perform สดๆ คุณดูได้ไม่มีปัญหาเลยกับเรื่องนี้ แต่สำหรับใครที่เป็นประเภทแบบผมนะครับ เราไม่เคยดูละครเวทีพวกนี้เลย วรรณกรรมเราก็ไม่เคยอ่าน ผมว่าเราก็ยังสามารถ enjoy กับเรื่องนี้ได้นะ แต่ผมก็ยอมรับนะครับ เราก็ไม่ได้เข้าใจเรื่องนี้ถึง 100% หรอก ก็ยังมีบางจุดที่เรางงนะครับ แต่แก่นหลักของมัน main idea ที่มันต้องการสื่อ ผมว่าผมเข้าใจอยู่นะ อีกความดูยากของหนังเรื่องนี้นะครับ คือ dialogue บทพูดของหนังเรื่องนี้ มันเป็นภาษาที่เราพบเจอในวรรณกรรม เจอในนิยาย จะเป็นคำที่ค่อนข้างจะเก่าหน่อย เป็นคำที่สรวย คำที่สวยงาม พูดง่ายๆคือเป็นคำที่เราไม่ใช้พูดกันทั่วไปในยุคนี้แล้วครับ แต่ไม่ได้ถึงขั้นฟังไม่รู้เรื่องคำศัพท์ที่ยากเย็นขนาดนั้น ไม่ครับ ยังสามารถฟังได้รู้เรื่องหน่อย แต่อาจจะต้องตั้งใจฟังนิดนึง เรื่องนี้ส่วนใหญ่นะสักประมาณ 80-90% ค่อนข้างจะสมจริง เพราะในหนังมันเป็นพีเรียดย้อนยุคนะ แต่มันก็แอบมีบางซีนครับที่หลุดธีม ฉากกล้องมัน close up ไปที่ป้ายโรงถ่ายละครหนึ่งอะไรพวกนี้ ซึ่งมันเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะปัจจุบันมากๆ มันดูไม่เก่าตามแบบ mood and tone ธีมของหนัง ซึ่งมันหลุดแค่จุดนี้จุดเดียวเองนะฮะที่ผมรู้สึกนะสำหรับเรื่อง Six Character นะครับ ผมบอกเลยผมค่อนข้างจะชอบมันมากๆนะฮะ ผมขอให้คะแนน 6.8 เต็ม 10 นับว่าเป็นผลงานของหม่อมน้อยที่ผมชอบที่สุดแล้วเท่าที่ผมเคยดูมานะฮะ ที่ผมเคยดูมาก็จะมีตั้งแต่จันดาราแม่เบี้ยนะครับ น่าจะประมาณนี้ อุโมงค์ผาเมืองผมยังไม่เคยดูนะครับ ก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากผมนะ ใครไปดูหนังเรื่อง Six Character มาแล้ว คุณรู้สึกยังไง คุณชอบไหม หรือใครที่อ่านวรรณกรรมเรื่องนี้ Six Character มาแล้วอ่ะ ก็สามารถมาพูดคุยกันได้นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ